และนี่ก็คือภาพก่อนเกิดหายนะ และนี่ก็คือภาพหลังจากเกิดหายนะ และนี่ก็คือหายนะที่ว่า โอ้โห ได้โจโจ้ไปอีกแล้ว เออสามแล้ว โอเค โอ้โห เหมือนจะไม่ได้ว่ะ โอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ยปึ๊บ เออ โอ้โห ไม่สวยเลยอ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมผม Besperz นะตอนนี้ก็อยู่กับซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเกม Battle Cat นะผมบอกเลยนะผมเจอหายนะครั้งนั้นไปนะผมพูดผิดพูดถูกหมดเลยนะฮะมา โดยวันนี้เรามาอยู่กับแมวที่ชื่อว่าอากิระนะผมยอดอัจฉริยะผู้ฝันถึงการบุกรุกของมนุษย์ต่างดาวแต่ว่ามนุษย์ต่างดาวยังไม่ได้บุกจริงๆนะผมเลยสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ให้เป็นฮีโร่ไซบอร์กนะฮะเพื่อปกป้องโลกนะผมการโจมตีเป็นพื้นที่อาจจะหยุดการเคลื่อนไหวของเอเลี่ยนได้นะครับตีหยุดการเคลื่อนไหวของเอเลี่ยนนะครับผมกันตันออนแอร์นะผมกันแบบว่ากันลด debuff นะครับผมแล้วก็ตีเป็นพื้นที่นะฮะซึ่งท่านที่สองก็จะชื่ออากิระเงานะครับผมซึ่งภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า Shadow นะครับผมเป็นอากิระ Shadow Shadow อากิระนะครับผมเดิมคือเด็กที่ถูกแกล้งนะผมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับผมเพราะใช้ความกลัวเป็นพลังต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะฮะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเมื่อโดน damage นะครับผมไปตีเป็นพื้นที่เหมือนเดิมเสริมแกร่งนะผมหลังจากที่พลังชีวิตของ unit ตัวนี้ลดลงนะผมต่ำกว่าจำนวนที่กำหนดนะฮะก็จะโจมตีแรงขึ้นมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่ากำหนดเท่าไหร่นะเออแต่ตีแรงขึ้นนะผมแล้วก็มีภูมิต้านทานอ่อนแอเหมือนเดิมแล้วก็กันเซิร์งนะผมกันคลื่นนะฮะไม่รู้เขาเรียกว่าเซิร์งหรือเปล่านะการโจมตีคลื่นนะครับผมแล้วก็ตีเป็นพื้นที่นะฮะแต่ไม่เก่งกับสีไหนเลยนะครับผมเออร่างแรกเก่งกับเอเลี่ยนนะผมร่างสองไม่เก่งกับสีไหนเลยนะครับดู motion การตีนะผมของร่างที่สอง ยกขึ้นมาแล้วก็ปื๊ดทะลวงถึงสวรรค์เออโอเคบอกเลยนะผมว่าโคตรช้านะฮะตีช้าจะจัดเลยนะผมตัวนี้นะครับมาเราไปกันที่ด่านซอมบี้กันดีกว่านะผมซึ่งด่านซอมบี้เนี่ยผมจริงๆนะผมเล่นไม่ผ่านนะผมแต่โลกแรกผมว่าผมน่าจะเล่นผ่านแล้วนะครับมาผมรู้สึกว่า ไอ ดี ผมเนี่ยคือเล่นไม่ค่อยผ่านนะทุกคน ไอ ดี ผมนี่เล่นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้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 หมูมาเยอะเลยหมูมาเยอะหมูกับฮิปโปมาเยอะเลย ไอ ดี ผมนี่คือเล่นระดับห้าดาวไม่ค่อยผ่านนะผมถ้าอิงจากด่านกิจกรรมนะฮะเออผมไปเล่นด่านอีวากาเรียน Strike Back อะอีวาสิบสาม Strike Back มานะผมซึ่งก็เจอด่านห้าดาวไปคือไม่ผ่านเลยนะผมเล่นไม่ไหวนะฮะ ไอ ดี ผมณตอนนี้นะเล่นเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรเล่นแต่ด่านแบบนี้นะครับผมเล่นได้แต่แค่แบบว่าเก็บสมบัตินะผมยังเล่นระดับห้าดาวไม่ผ่านผมหนึ่งถึงสี่ดาวเลยผมรอเล่นผ่านแล้วนะฮะด้วยแบบว่าแสงยานุภาพของบูไอเอสกาของเรานะผมส่งอากิระไปอากิระนี่คือค่าเล่นตัวแพงมากนะผมสามพันสองร้อยสี่สิบเลยนะผมแพงกว่าอาสกาตั้งสี่สิบบาทนะฮะเออแต่ความเก่งก็ นะ <laughs> มาปุ๊บตีไปป้าบโอเคตายไปหนึ่งตัวนะผมอากิระของเรา วีด ป้าบอือ ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะส่งสกาไปช่วยดีกว่านะผมโอเคยิงนี่เอาไปปาบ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 ต้มกว่าจะตีได้สักพักหนึ่งนะครับผมคือมันก็ค่อนข้างตีช้าอยู่นะเออใช้ใช้เวลาในการตีช้ามากๆโอ้โดนโดนบุกโดนบุก เออ ส่งเทรันนักล่าของเรามาก่อนดีกว่านะครับผม เอาว่ะพูดถูกด้วยเรียบร้อยโอเคมาอากิระของเราบุกไปถึงข้างหน้าละ วีดตั้ม ลองดูดิอากิระโดนชกละปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนจะยังไม่มี buff นะทุกคนเหมือนจะยังไม่มี buff นะครับวีดแล้วก็ชาร์จไป ตีปั๊มโอ้โห ตีโคตรช้าเลยเอาตรงๆคืออากิระนี่คือตีช้ามากนะผมผมได้มาจากตู้ Dark Hero นะผมการันตี uber นะฮะแม่งเอ้ย เอ้ยตีไป วืดโอ้เรียบร้อยแล้วผมจบไปกระดานซอมบี้นะฮะใส่อาหารแมวมาสิบกระป๋องนะครับผมอ่ะเรามาซ่ากับโลกที่สองดีกว่าแล้วทุกคนไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะผมกับซอมบี้ของโลกที่สองนะฮะไปผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่าด่านซอมบี้ของโลกที่สองผมจะเล่นไหวหรือเปล่านะครับมา เออเล่นสไตล์เดิมนะผมคือส่งไปส่งไปเปิ๊บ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  เอาเอากีฬามารออากิระมา เฮ้ยรออากิระไหวปะวะ เฮ้ยไม่น่าไหวเอาเทรันนักล่าออกมาก่อนวีดต้ม วีด ตั้มโอเคโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออส่งไปนะผมส่งไปเอารับตีไปเรื่อยๆเออโอเคโอ้โหเขามีแมวน้ำไอเอาตึกเอาไปก่อนอากิระตามมาทีหลังนะผม อากิระค่อยมาทีหลังนะฮะ ปึ๊บโอเค โอเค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  อากิระมายังอ๋อยังไม่มาผมลืมอัพตังค์ รออากิระมานะผมอากิระออกมาแล้วนะฮะวิ่งมาด้วยความเร็วแสงมันก็วิ่งไวอยู่นะ แต่ติดที่ว่าลีลาไปหน่อยนะผมแต่โจมตีเป็นพื้นที่นะฮะ ส่งบูไออสกาออกมาบูไออสกาหน้าตาแปลกๆเทรันลักล่านะผมเทรันทูล่านะฮะ แล้วก็จบไปเรียบร้อยอย่างง่ายดายได้รับสมบัติแล้วก็ได้รับแบกกระป๋องแมวนะผมมาต่อกันที่ด่านซอมบี้ของโลกที่สามนะผมรอบนี้ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะฮะเพราะปกติผมเล่นซอมบี้ของด่านโลกที่สามเนี่ยผมจะเล่นไม่ผ่านนะครับไปซึ่งด่านซอมบี้ของโลกที่สามเนี่ยตอนนี้ผมเปลี่ยนเอาตัวนี้มาใช้นะผมแมวบูติ้งนะฮะเออเผื่อแบบว่าจะช่วยให้มาเราผ่านได้ง่ายขึ้นนะผมปึ๊บ แต่ยังไม่เปลี่ยนร่างเลยนะผม อี เอ็กซ์ พี ไม่พออัพนะฮะเออปึ๊บ ส่งไปนะส่งมาแล้วตีไปเรื่อยๆก่อน เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บมาแล้วซอมบี้มุดมาละคือซอมบี้นี่มันชอบมุดมาตีหน้าบ้านเราทุกคน เออ assassin คิวบ้านนะครับผมส่งไปส่งไป แล้วก็รอสองนะครับผมอากิระนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ส่งหรือเปล่าอากิระสำหรับโลกที่สามนี้เอาตามไปก่อนหนึ่งที ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค อ่าประมาณนี้นะครับผมรอไปรอไปเรายื้อเวลารอตัวโหดไปนะครับผมโอ้เวรกรรมนะผมแมวผมแพ้จระเข้นะฮะชิบหายแล้วทุกคน แมวผมสู้ไอ้ขี้ไม่ได้นะผมกดนีโอไปหนึ่งทีปับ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  เออ โอ้จิงโจ้มาชิบหายละ ตรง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 เทรันนักล่ามาก่อนนะผมถ้าลองส่งอากิระมานี่ผมว่าทีมชิบหายแน่นอนนะฮะ ฮึบฮึบ วีดตั้ม เฮ้ยเอาจิงโจ้หายไปไหนวะโอ้จิงโจ้มุดมาชิบหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วีด ตับชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วจิงโจ้ ปุ๊บโอ้โหไม่ติดขี้ เรียบร้อยแพ้ไป หมาก่อนปิดคลิปวันนี้นะผมเราพาอากิระแรกๆมาตีกระดานเอเลี่ยนกันดีกว่านะผมดูซิว่าแบบว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเออ ร่างที่สองนี่มันก็เท่อยู่แล้วทุกคนแต่ร่างแรกนี่นะมันเก่งกับเอเลี่ยนนะครับผม ผมยังไม่แบบว่าทำ true form ไม่ได้นะผมเนื่องจากว่ามันต้องใช้ cap level สามสิบนะฮะเออแล้วผมยังทำเลเวลสามสิบไม่ได้นะครับผมดูซิว่าอากิระของเราจะเล่นได้หรือเปล่านะสำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด่านเอเลี่ยนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะส่งเอเลี่ยนมาหรือเปล่านะเอออันนี้เป็นด่าน Into the Future บทที่หนึ่งนะครับผมออกมาแล้วผมสำหรับอากิระของเราวิ่งมาปาบปาบปาบท่าวิ่งเหมือนจะไวนะผมแต่วิ่งช้านะฮะเออวิ่งไปเปิ๊บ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 เรียบร้อยนะผมอากิระของเราเอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> รอบนี้เราจะส่งตัวแบบว่าตัวรับตีไปน้อยๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันจะตีบ้านตายก่อนนะครับผมตีบ้านแตกก่อนนะฮะโอเคเราจะให้อากิระของเราได้ออกได้มีบทบ้างนะผมสำหรับวันนี้นะฮะเออออกไปสองรอบเองโอ้รอบนี้เจอสีแดงนะครับผมเออผมเลือกเอามาไว้บูติ้งออกนะผมด่านพวกนี้ไม่ค่อยเจอซอมบี้นะผมไม่ใช่ไม่ค่อยเจอเดี๋ยวต้องบอกว่าไม่เจอเลยนะฮะไม่ควรเอาแบบว่าบูติ้งมานะผม fighting นะครับผมกังฟู fighting ของเราเรียบร้อยแล้วผมอากิระของเราออกมาแล้ววิ่งมาปั๊บไวกว่าแมวกำแพงอยู่นะเออเผลอๆไวกว่าว่าไอ้นี่ด้วยนะครับผมแมวธรรมดาของเรานะผมแมวนักกล้ามนะฮะแต่แต่แต่ไปถึงหน้าบ้านเขาแล้วอะเออหวังว่าอากิระของเราจะได้ตีสักทีนึงนะครับผมวิ่งมาละปับปับปับ เรียบร้อยเขาส่งตัวสีแดงมาโอ้ my god ส่งเทรันนักล่าออกไปช่วยดีกว่านะผม เลือบวีด ยิงไปปับ ทีเดียวนะผมทีเดียวเท่านั้นนะผม ยังเป็นบทที่หนึ่งไงเออทีเดียวแมวน้ำตายนะฮะเออมันจะตีตีไกลอยู่แล้วเนี่ยดูดิมันยืนห่างอยู่แล้วทุกคน ปีดปั๊ม โอเคนะครับผมมาอีกรอบอีกรอบโอ้โหเล่นมานี่คือไม่เคยเจอตัวเอเลี่ยนเลยด่านเอเลี่ยนจริงเปล่าวะ <laughs> ไม่มีตัวเอเลี่ยนโผล่ออกมาเลยนะครับผมเออเจอแต่สีแดงนะเท่าที่ผมเล่นมาแล้วทุกคนด่านอ่าอะไรนะ Into the Future หรือว่าสู่อนาคตนะครับผมผมรู้สึกว่ามีแค่สองด่านเองนะสองสามด่านที่เจอเอเลี่ยนนะครับผม ไม่รู้ว่าเล่นไปกี่ด่านแล้วนะน่าจะประมาณนั้นเกือบเกือบสิบด่านได้แล้วนะฮะเจอเอเลี่ยนอยู่สองด่านเองนะเออ เราส่งไปแค่นี้ก่อนนะผมดูซิว่าอากิระของเรานั้นจะได้มีบทบาทหรือเปล่าสำหรับรอบสุดท้ายนี้นะผมเออตีบ้านเขาเรียบร้อยละชิบหาย อากิระมาแล้วนะผมอุ้ยนี่เจอเอเลี่ยนแล้วเดี๋ยวซิว่าอากิระของเราจะได้มีงานทำหรือเปล่าสำหรับวันนี้ต่อมาแล้วตีไปเพื่ออากิระของเราจะสู้ไม่ได้นะผม เออถึงอากิระของเราจะตีตีช้าทุกคนปื๊ดดูดูกว่าจะหมุน กว่าจะจิ้มเห็นไหมหยุดเวลาด้วยนะผมโอ้โห อุ้ย หยุดเวลานานเหมือนกันนะเนี่ยจิ้มหยุดเวลานานเหมือนกันนะผมสำหรับอากิระของเรา วีดแล้วก็ตีไปปรับ โอ้โหสุดยอดอากิระของเราอากิระของเราก็ถือว่าหยุดเวลานานเหมือนกันนะผมถึงมันจะตีช้านะฮะแต่ก็มันยืนห่างอยู่นะเออถ้ามีตัวแบบว่ารับตีดีๆก็สามารถยืนได้อยู่นะครับผมโอเคก็จบกันแล้วนะสำหรับคลิปในวันนี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ